อาหารแลงค่ะ แกงไก่ ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่ามันแพง อันไหนก็สิแพง ฟืนไฟแพง ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแพงหมดซุอย่าง รีบทำรีบเสร็จรีบกิน ไก่กิโลหนึ่งเฮ็ดเที่ยเดียวโลดเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็จั่งค่อยแบ่งไว้ทำทีเดียวทำเยอะๆทำเป็นกิโลกิโล ไก่ข้อยก็ต้ม มันมันสุกแล้วล่ะมันเปื่อยแล้วนะคะต้มพอสมควร เติมกะทิลงไปเลยค่ะ แกงเผ็ด ธรรมดาเขาสิเคี่ยวกะทิก่อน แต่ว่าข้อยบ่ข้อยบ่เคี่ยวข้อยเคี่ยวไก่ก่อน เพราะว่าไก่ข้อยมันต้องเปื่อยเอาเคี่ยวใส่น้ำนี่ล่ะเคี่ยวใส่น้ำพอมันเปื่อยแล้วเราก็มาใส่กะทิทำอาหารก็ของใครของมันเห็นว่าใส่ที่หลังเดี๋ยวมันก็แตกมันคือเก่าแตกมันผุพะผุพะขึ้นมาทำยังไงถึงจะเห็นปรุงรสให้แซ่บเนาะใส่มะละกอลงไป แกงไก่นะคะ แกงไก่ กินกับขนมเส้นขนมเส้นก็ต้มไปแล้ว เส้นน้อย เส้นเล็กๆเองให้อันใส่ไอ้ฝรั่งไปซื้อซื้อขนมเส้นมาให้ข่อยหน่อยเด้อไปคนละทางข่อยก็ไปซื้อหมวกดอกข่อยสิว่าสิไปซื้อหมวกซื้อผ้าพันคอข่อยเริ่มหนาวแล้วใจไปซื้อขนมเส้นได้เส้นหมี่มาแทนซื้อมาตั้งห้าหกห่อจั่งใดสิกินเบิดบัดนี้ซื้อผิดเอาไปเปลี่ยนเอานะเขาว่าเอามาให้เฮาไปเปลี่ยนเอาอยู่อืมเห็นบ่น้อนี่เนาะตั้งเห็นบ่นี่ตั้งแบบนี้จะเห็นไหมเห็นนิดเดียวเงยหัวขึ้นเงยหัวก็แฮ่งบ่เห็นแฮงเห็นนิดเดียวนะคะ เห็นซ้ำนี่ก็เอาละ ไม่มีที่ตั้ง หาหน้าตั้งก่อน ปุดปุด ปุดปุดปุด อย่าล้มนะ ห้ามล้มแน่ คือสิล้ม ล้มใส่หม้อซะละ พออีก คนนะจังหน่อยว่ามันแตกมันปัวปัวขึ้นมา กินกับ กินกับขนมเส้น ชิมจักหน่อย ชิมจักหน่อยก่อน สามีก็มาจอบเบิ่ง หอมพอละน่ากินจ้ะ แซ่บ แซ่บปานอยู่ในร้าน จะลงได้ ซอยผักก่อน ใส่ทุกผักเลยนะคะมีผักอีหยังก็สิใส่ลงไปเลยใส่มันลงไปเลย เพราะว่า เราเลือกไม่ได้เราต้องประหยัด ทุกอย่างแพงของแพง ซื้อหยังสิบ่ได้แล้วเงิน ซื้อเนื้อ ซื้อเนื้อสองสามขีด หกเจ็ดยูโร โหดแล้วแต่แนวแพงๆ เพราะว่ารัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นเงินเดือนให้มันสิขึ้นให้ยามใดของแพงแล้ว ผู้ใดประท้วงจั่งค่อยสิขึ้นผู้ใดบ่ประท้วงก็สิบ่ขึ้นให้ การรถไฟไปประท้วงก็ขึ้นให้แต่รถไฟการรถไฟเพิ่น เศรษฐกิจถดถอย จะอยู่กันยังไง หน้าหนาวก็มาแล้ว พากันอยู่จั่งใด กัดแข้วอยู่ หน้าร้อนก็เบิดแล้ว หน้าหนาวมาแล้ว ยามมื้อเช้าหนาวหกองศา ไก่ข้อย ยามมื้อเช้าหนาวหกองศา มื้อเช้านี่หนาวแรง มื้อนี้ก็เลย ว่าไปซื้อหมวกมาเถาะ ซื้อหมวกใหม่ใหม่มาใส่ หมวกเก่าก็บ่อึดบ่อยากหลาย แต่ว่า <laughs> เปลี่ยนมีของใหม่ ไปเบิ่งของใหม่ ไปซื้อจักอันก็บ่แพงดอก สองสาม เหรียญกว่า สองสามเหรียญ ยูโร ทุกอย่างเลยค่ะ ใส่ผักทุกอย่าง ผักอันไหนมีใส่ลงไปเลย ใส่ผักนะคะ ใส่ผัก เนี่ยมีผักหยังใส่ลงไปเลย แกงเผ็ด เผ็ดสารพัด เราจะได้มีวิตามินนำ ผักที่เหลือในตู้เย็นใส่ลงไปเลย ทำกินทำเป็นหม้อๆ อาหารใครอาหารมันนะคะ อาหารขี้ถี่ อาหารข่อยอาหารขี้ถี่ เพราะว่าข่อย เสียดายเงิน ไปเฮ็ดงานเมื่อยข่อยเสียดายใส่นี่ลงไปนำ ได้หอมหอม ลงไปเลย ทำให้มันเป็น น้ำขนมเส้น แกงไก่ให้คือจังน้ำขนมเส้นกินได้น้ำ ปุ่นใส่บักหลายเลย ใส่ลงไปเลยค่ะไม่ต้องห่วงเราทำกินเองไม่ได้ทำขาย ต้องไปเฮ็ดคือหมู่ดอก คนคน คนให้มันใส่น้ำ ทำลงไป สีสันน่ากินกระโดดแดงจึ้งพึ่ง แกงไก่ กินกับขนมเส้นก็ได้ ใส่ผักหน่อยไม่ปิดฝาขอปิดฝาจักหน่อยนะ พุ่นเลย เป็นตะแซ่บกระดอก ไก่เป็นไก่ผักเป็นผัก เดี๋ยวขอปิดฝาก่อนนะคะ จะได้สุก ปุดปุด ไม่สิบ่เห็นดอกเนาะ งั้นเราก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเลยนะคะจึงค่อยมาเบิ่งตอนสุก